พี่จีครับมันคือแมงป่องครับ
ขอเช็คก่อนนะ พี่เชื่อ
เอ้าไม่ใช่พี่ต้องบอกว่ามันคือตัวอะไรคะ
แมงป่อง
เมื่อกี้หลุดคำว่าพี่เชื่อมา
พี่เชื่อ
อาจจะบัฟก็ได้จะบัฟก็ได้
พี่จีเอาได้เอานอนไม่ได้นะ บอกเลย
มั่นใจว่าเป็นค้างคาวแบบทายไว้เลยบอกว่าเป็นแมงป่องใช่ไหมคะไม่เชื่อค่ะ น่าจะเชื่อคำว่าพี่เชื่อเนาะ
แมงป่องที่แท้ทรูครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ แมงสาบค่ะครู อยู่กับกีตาร์ High School ค่ะ
บัส High School ครับ
ยิน High School ครับ
โบโบสังขยาครับ
กวางสบายสบายค่ะ
จีจี้เทรดเดอร์ BKK ค่ะ
ในที่นี้มีใครเคยเล่นเกมแมงสาบบ้างไหมครับ
ไม่เคยครับ
มันเป็นเกมที่แบบว่าเอามาจับโกหกกันอะไรแบบนี้กันนะครับ
จริงๆถ้าเกิดว่าเป็นเกมไทยที่เราเคยเล่นอาจจะเป็นคล้ายๆแบบอะไรนะอีแก่กินน้ำ
จริงๆจะเป็นไพ่
ไพ่ตอแหล คือจับโกหกกัน
แสดงว่าเป็นคนโกหกไหมครับ
ก็ผมไม่เก่งเลยค่ะเดี๋ยวลองดูในเกมได้เลย
เดี๋ยวรู้กัน
พูดแต่ความจริง
งั้นเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปฟังกติกาการเล่นเกมนี้กันเลยครับ
และกติกาของเกมนี้นะคะไพ่จะมีสัตว์ทั้งหมด7ชนิดค่ะก็จะมีหนูแมงปองแมงนี่ขอเรียกว่าแมงเขียวละกันสีเขียวเข้มจะเป็นแมงวันค่ะสีออกส้มๆหน่อยตัวนี้จะเป็นแมงสาบค่ะแล้วก็ต่างชนิดเลยเป็นกบแล้วก็ค้างคาววิธีเล่นก็คือจะแจกไพ่หมดกองเลยค่ะให้แต่ละคนและทีนี้สมมุติว่าเป็น turn ของหนูเนาะเลือก1การ์ดออกมาส่งให้ใครก็ได้โดยที่หนูบอกว่าเนี่ยคือสัตว์1ชนิดจะพูดความจริงหรือโกหกก็ได้ค่ะผู้เล่นอีกคนนึงอะค่ะจะทำได้3 action ค่ะทางเลือกที่1ก็คือเชื่อก็คือเชื่อว่านี่คือหนูจริงๆ2ไม่เชื่อก็คือไม่เชื่อว่าตัวนี้มันเป็นหนูมันก็คือการ challenge ค่ะ2ข้อนี้ส่วนอันที่3ค่ะก็คือไม่ challenge แต่เลือกหยิบขึ้นไปแล้วนำไปเล่นกับผู้อื่นต่อแต่จะไม่สามารถย้อนมาเล่นกับคนเดิมได้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นใน1รอบมันไม่มีทางที่จะไม่มีคน challenge แน่นอนถ้าสมมุติว่าทายถูกคนที่ส่งไปแล้วโกหกไม่สำเร็จอะค่ะก็จะต้องเป็นคนโดนหงายการ์ดมาไว้ข้างหน้าเองแต่ว่าถ้าส่งไปแล้วแล้วเราโกหกนะคะแต่อีกฝ่ายดันเชื่อหรืออีกฝ่ายดันเป็นฝ่ายผิดจะต้องรับการ์ดเนี้ยไปหงายข้างหน้าแทนค่ะเกมนี้จะแพ้เมื่อมีคนนึงอะค่ะโดนหงายการ์ดสัตว์ชนิดเดียวกันครบ4ใบค่ะแต่ว่าจะมีพิเศษนิดนึงค่ะคือเดี๋ยวตอนแจกไพ่อะค่ะแจกจนหมดก็จริงแต่ว่าจะมีแบ่งไว้ตรงกองกลางประมาณ8ใบค่ะโดยที่8ใบนี้จะนำมาใช้เมื่อในนี้จะมีการ์ดที่เป็นรูปสัตว์แต่ว่ามีมงกุฎค่ะหรือว่าเป็นคิงซึ่งการ์ดเนี้ยค่ะสมมุติว่าปกติแล้วเรายื่นให้ใครแต่คนนั้นโดนหงายใช่ไหมคะปกติจะโดนทำโทษไว้หน้าตัวเองก็คือ1ใบแต่พอเป็นไพ่มีมงกุฎจะต้องจั่วตรงกลางเพิ่มไปด้วยค่ะอีก1ใบหรือถ้าสมมุติว่าเปิดตรงกลางแล้วดันเป็นไพ่ที่มีมงกุฎก็ต้องเปิดต่อทันทีนะคะก็จะเป็นแถมเบิ้ลเข้าไปอีก
มันมีอะไรบ้างนะ
มีแมว
ไม่มี
เริ่มโกหกแล้ว
อ่ะพี่จี้เลือกกันเลย
ใครก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ให้ผมก็ได้มา
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะอะไรอะไรไปแล้ว คางคก
เล่นครั้งแรกยังไงก็ไม่โกหกอ่ะนี่คางคกครับเชื่อ
คางคกเชื่อ
สถิตินี้ไม่ได้แล้วว่ะ
คุณอย่าเล่นกับระบบ
ไม่พี่จี้อาจจะมองผิดจริงๆมองเป็นคางคกจริงๆใช่ไหม
ใช่
เห็นมาบอกแล้วพี่จี้ไม่โกหกแต่หยิบมาผิดอันผิดตัวอันนี้เรียกว่าค้างคาวนะครับ ส่วนเนี้ยคางคกจริงๆ
เอาเช็คตามอาจารย์บัสบอก
เอาอะไรครับเป็นอะไรครับ
เขาเปลี่ยน
ก็ตามที่อาจารย์บอกอ่ะ
คางคก พี่กวางค่ะไม่จริงค่ะมันคือแมงสาบค่ะพี่จีกับพี่บัดโกหก
แต่เชื่อจานอะ ทำไงคะ
ก็หนูบอกว่านี่คือแมงสาบถ้าไม่เชื่อหนูก็คือไม่เชื่อค่ะเปิดเลยค่ะเปิดให้กล้องดู
แมงสาบจริงด้วยพี่กวางดูสิพี่จี้โกหกนะเนี่ย
ไม่ใช่อาจารย์เลย
ก็ไม่รู้มาถามอาจารย์
น้องตาคะค้างคาว
ค้างคาว
ไม่ใช่ค้างคาวแต่เป็นค้างคกค่ะ
ค้างคก
เช็คครับแมลงสาบครับ
แมลงสาบเหรอครับผมอยากเห็นวิอันหนึ่งผมขอเช็ค เมื่อกี้เป็นแมงสาบมาใช่ไหมครับแมงสาบจริงๆครับ
ไม่เชื่อ
ไม่ใช่แมงสาบจริง
มันคืออะไรอ่ะ
ค้างคกค่ะ
เหรอ ดูไม่ออก
จี้ได้เชื่อถูกแล้ว
พี่จีไม่เชื่อถูกแล้วครับแล้วมงกุฎด้วยผมกำลังคิดว่าในใจนะให้พี่จีอะเช็คเสร็จแล้วพี่จีอะไปวัดใจกับพี่บัตต่อไม่เชื่อผมเฉยเลยอ่ะ
ตอบไวมากอ่านถูกด้วยนะคะ
แล้วเปิดมาเป็นปุ๊บ
ค้างคาวค่ะ
เอาครับได้เบิ้ลเลยทีนี้พี่จีครับ
อีกแล้วเหรอจะล้างแค้นเหรอ
แมลงสาบ
เช็ค คางคก
แมงสาบกลายร่างมาเป็นค้างคก แมงสาบค่ะพี่จีโกหกพี่ยินพูดความจริงค่ะเป็นแมงสาบ
เช็คค่ะ
โอเคค่ะไปเล่นกับคนอื่นต่อเลย
เพื่อความ safe
แมลงสาบ
เชื่อครับ
ถ้าเชื่อเปิดให้กล้องดูครับ แมลงสาบถูกต้องครับ
โอ้โห
แม่นมากค่ะ
แล้วเขาก็จะกลายเป็นมี2ใบครับตอนนี้พี่กวางแซงไปอันดับหนึ่งแล้วนะครับก็คือมีแมลงสาบ2ใบ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมช่วย
ช่วยอะไร
ให้ไปสบาย
เราไม่ต้องเรียงได้นะเราเอาใบไหนก่อนก็ได้นะครับเผื่ออยากแกล้งใครเป็นพิเศษ
อยากแกล้งพี่จี้เป็นพิเศษแล้ว
แมงเขียว
ถ้าพี่บอกไม่เชื่อพี่ก็ต้องส่งเลยใช่ไหม
หมายถ้าไม่เชื่อก็เปิดครับ
ไม่เชื่อเปิดเลยใช่ไหม
ใช่ครับปึ๊บออกมาเป็นกบ
ไม่เชื่อ
เป็นกบเขาส่งคืนให้เขาเลยครับ
พี่จีแม่นมากอ่ะ
มั่ว
คุณยินค่ะ
ครับ
ค้างคาวค่ะ
ผมเช็คก่อนแล้วกัน พี่โบครับพี่กวางโกหกมันคือหนู
ไม่เชื่อครับ
เป็นค้างคาวจริงๆพี่ยินโดน
เขาเชื่อพี่กวางไงพี่อันนี้มันเป็นเกมนะพี่ไม่ได้เกี่ยวกับนิสัยส่วนตัวนะหนู
หนูเหรอเช็คก่อนแล้วกัน หนูที่ไหนอะแมงป่อง
ไม่เชื่อค่ะ
เฮ้ย
หนูว่าเป็นหนู
รู้ได้ยังไงอะ
เย้
อันนี้แมงป่องจริง
เอาแล้วเริ่มแค้นละ
เชื่อค่ะ
เดี๋ยว
อ้าวสวยละ
คืออะไร
เป็นหนูค่ะหนูส่งพี่จีไปสู้พี่บัสแล้วกันนะคะ หนูค่ะ
หนูเหรอเช็คก่อนนะ
นี่
เล่นเป็นนะเนี่ยเล่นเป็นนะเนี่ย
เช็คก่อนนะ
กีตาร์เป็นคนอย่างนี้เนี่ย หนูค่ะ
โอ้โหเต็มข้อเลยครับพี่บัสหนูรักพี่นะ
หนูเหรอ
แมงวัน
แมงวันหนูแมงวันไม่เชื่อ
แล้วทำอะไรอะ
ก็เช็คไงแต่ไม่เชื่อไงมันคือหนู
โอ้ยสำหรับอาจารย์เชื่ออยู่แล้ว
ให้กล้องดูหน่อยค่ะเชื่อว่าเป็นหนูนะคะ ออกมาเป็น
แมงวัน
เนี่ยไหมผมไม่โกหกเนี่ยโกหกมาตลอดเลยอ่ะ
กีตาร์กับพี่จีเนี่ยหล่อล้อมมาให้ผมต้องโกหกต่อ
อาจารย์คะ
ครับเอาละ
แมงป่องค่ะ
แมงป่องละเราเช็คกันดีกว่า แมงป่องทางข่าว
กะคิวเลยเหรออากาศเกมไวเหรอเช็คแล้วกัน พี่จีครับมันคือแมงป่องครับ
ขอเช็คก่อนนะ พี่เชื่อ
เอ้าไม่ใช่พี่ต้องบอกว่ามันคือตัวอะไรคะ
แมงป่อง
เมื่อกี้หลุดคำว่าพี่เชื่อมา
พี่เชื่อ
อาจจะบัฟก็ได้จะบัฟก็ได้
พี่จีเอาได้เอานอนไม่ได้แล้ว บอกเลย
มั่นใจว่าเป็นค้างคาวแบบทายไว้เลยบอกว่าเป็นแมงป่องใช่ไหมคะไม่เชื่อค่ะ น่าจะเชื่อคำว่าพี่เชื่อเนาะ
แมงป่องที่แท้ทรูครับ
เห็นไหมพี่พูดความจริงอ่ะไม่เชื่ออีก
งั้นพี่จีลองเชื่อหนูบ้างนะคะ แมงเขียวค่ะ
เล่นกลับเหรอ
เช็คก็ได้ค่ะเช็คก็ได้ค่ะ
พี่เชื่อ
ไม่ใช่พี่เชื่อสิ
พี่เชื่อว่าแมงเขียวไงคะ
อันนี้ชัดแล้วต้องเชื่อแล้วหลุดครั้งที่สองไม่ใช่ละ
ไม่เชื่อครับ
เอ้า
ไม่เชื่อเปิด
มันเป็นเขียว
เป็นแมงวัน
วันด้วย
บอกแล้วเห็นไหมว่ามันเป็นทริค
คำว่าพี่เชื่อใช้ไม่ได้นะ
มันเป็นทริคเขาไม่ได้แกล้งไม่ได้แบบว่าหลุดเขาแกล้งหลุดคุณอย่าประมาท
ไปเล่นบ้างดีกว่า
หนู
เช็คครับ
หนูให้จันบัตรเยอะจันบัตมีหนูเยอะ
ยื่นหนูมาเชื่อเลยนะ
พี่บัตมีหนู
คางคกครับ
ฮะมันทำไมมาผมอ่ะ เช็ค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 มันไม่ใช่คางคกพี่แต่มันคือแมงเขียว
ไม่เชื่อไม่เชื่อไงเห็นไหม
แมงเขียวจริงค่ะ
มันแมงเขียวเฉยเลย
คนนี้หนูคนนี้บอกกบพี่ยินบอกแมงเขียวออกมาเป็น
แมงเขียวผมไม่โกหกอะครับหน้าไม่วันหน้าหน้างงแล้วเนี่ย
พี่จีโกหกตั้งแต่เริ่มค่ะพี่บัส
กีตาร์แมงป่อง
พี่เล่นกับคนอื่นดีกว่า พี่จีค่ะจะเชื่อหนูไหมถ้าหนูพูดอะไรออกไป
ไม่เชื่อ
ยังไม่ได้พูดเลยพี่
แมงวันค่ะพี่จี
ไม่เชื่อไม่เชื่อเธอ
สวยละ
ไม่เชื่อเธอคืออะไรอ่ะ
เปิดมา ให้กล้องดูครับ
โอ้แมงป่องโรโย่ด้วยครับ
เอาคืนไป
แมงป่องมีมงกุฎด้วย
เออจัด
แล้วปุ๊บโอ้โห
กลับมาอีกแล้วอ่ะแมงสาบค่ะต้องมาคู่กันด้วยเหรอแมงป่องกับแมงสาบน่ะแมงเขียวค่ะ
เช็คครับ แมงวันครับ
ขอเช็คนะคะ
พี่กวางเงียบนานแล้วค่ะ
อาจารย์
ครับ
แมงวันค่ะ
แมงเขียวแมงวันแมงสาบแล้วกัน
แมงสาบ ไม่เชื่อครับ เอากลับไปแมงเขียว
กีตาร์
ค่ะ
แมงป่อง
โอ้ยจะจี้เลยเหรอ
แมงสาบค่ะ
หน้าตาอย่างนี้เชื่อครับ
โอ้โห พี่โก้
ทำไมอ่ะ ทำไมเชื่อ
เอาไปเลย
เมื่อกี้ทำเหมือนจะไม่เชื่อเลยอ่ะ
และเอาไปอีกหนึ่งใบ
เปิดมา
อีกหนึ่งใบเป็น อุ้ยอย่างดีแข็งขาวเป็นแมงป่องหรือแมงสาบนะขึ้นแท่นเลย
แมงสาบค่ะแชร์กันหน่อย
เท่ากันเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ขอเช็คก่อนนะคะ ค้างคาวค่ะพี่จี๊
แมงสาบสู่ค้างคาวแล้ว
ขอเช็คนะคะ ให้ใครดีเอ่ย มองหน้าสบตาอย่า
ไม่
ทำไมหลบกันหมดเลยอ่ะ
เชื่อพี่เธอ
ว่า
ค้างคาว
ค้างคาว แล้วดูดิ ผมเช็คแล้วกันครับ มันคือแมงเขียว
เครียดเลยที่ค้างคาวสามเลยนะ เออไม่เชื่อเพราะมันเป็นค้างคาว
ไม่ได้กับพี่โบล่ะ
พาคนอื่นให้เริ่มแบบว่านี่ก่อนดีกว่าวะ กบครับ
เช็คดีกว่าค่ะ
ชัวร์ละชัวร์ละแมงสาบแมงป่องค่ะ
แมงป่องค่ะ
ขอเช็คขอเช็ค แมงสาบ
เปลี่ยน3สปีชีส์แล้วนะครับ
ไม่เชื่อครับ
หนูเชื่อต้องเป็นแมงสาบแน่เลยเปิดเลยค่ะ
แล้วมันคือกบครับผม
ไปเลย
ไม่มีใครพูดว่ากบเลย
ผมไปคนแรกไงกบคนแรกผมพูดความจริง
พี่โบยังคงตำแหน่งนะคะใครจะส่งให้เขาตอบถูกหมดเลย
แมงป่อง
มีคนลองของค่ะ
เช็คครับ เช็คครับกบครับ
ฮะ
คางคกครับ
ให้ทั้งกบให้ทั้งคางคกเลยเป็นไง
เชื่อครับ
นี่คือความจริง
ผมเริ่มไม่เชื่อพี่จีแล้ว
พี่จีบอกว่าแมงป่องนะ
เออพูดถูกพูดถูกพูดถูก
แต่เนี่ยแต่เขาอ่ะเปลี่ยนสปีชีส์
ให้คืนครับพี่จีมันคือแมงเขียวครับตัวโต
แมงเขียว
มีมงกุฎด้วย
ขอเช็ค มันคือแมงเขียวค่ะตัวโตๆตามคำพูดของยีนเลย
มันก็เชื่อแล้วกันถ้าอย่างเงี้ย อ่ะตัวโตๆจริงด้วย
เป็นแมงเขียวจริงๆนะคะ
รักตามากเลยแมงป่อง
โอ้
เชื่อค่ะ เย้
ถ้าเมื่อกี้เขาเชื่อมาแล้วข้างในดันเป็นแมงสาบให้ขึ้นสามเลยนะพี่โบจะไม่เอาสักใบเลยเหรอ
พี่จีนลองของกับพี่โบหน่อยสิคะตีไข่แตกเร็ว ต้องมีสักตัวแล้ว
แมลงสาบ
เช็คครับ
เขาเล็งแล้วนะเขาเล็งแล้วนะ
รักเธอเป็นกบก็แล้วกัน
ขอเช็คนะคะ
เขาไม่วัดด้วยนะว่าเชื่อไม่เชื่อเขาขอเช็คถ้าเช็คมาแล้วโกหกนี่คือรู้เลยนะพี่โบว่าปกติพี่โบโกหก
เราอย่าไป ในชีวิตจริงสิ
ยังตะแคงด้วยอีกแล้ว
น้องตาละกัน
เป็นไรคะ
ค้างคาวค่ะ
ไปเล่นกับใครเนี่ยใครเริ่มนะคะ
พี่เริ่ม
เป็นไรนะคะ
แมงสาบไง
เป็นไรนะคะ
ไอ้คางคก
คางคกแล้วก็ค้างคาว
ครบทุกสปีชีส์แล้วอ่ะเปลี่ยนเป็นแมงวันดีไหม เปลี่ยนเป็นแมงวันไหม
แมงสาบ
อันนี้ค้างคาว
แมงสาบต้าไม่กล้าเล่นอยู่แล้ว
ใช่เนี่ยต้อง
ต้าไม่กล้าเล่น
นี่คือค้างคาว นี่คือค้างคาวต้องไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อปั๊บแพ้เลยนะ
ต้าพูดอะไรนะ
แมงสาบ
ต้ากล้าเล่นเหรอ
ไม่ได้กล้าเล่นเขาให้มา
พี่จีครับ แมงวันครับมันคือแมงวันที่ไม่สามารถมี2วันได้เลย
แล้วถ้าพี่ไม่เชื่อนี่พี่จะทำไงต้องส่งต่อ
ถ้าไม่เชื่อก็เปิดแต่ถ้าเกิดจะเช็คก็คือเปิดเช็คเพื่อไปเล่นกับคนอื่นต่อ
อ่ะเชื่อ
เชื่อด้วยเหรอครับเมื่อกี้ไหนบอกไม่เชื่อ
พี่ได้ไปนะคะโกหกไม่สำเร็จ
แล้วเมื่อกี้พี่จีบอกพี่ถ้าพี่ไม่เชื่อต้องทำยังไงแต่พอเปิดพี่เชื่อเอ้า
เฉย
วันนี้หลอกลวงใครไม่สำเร็จเลยใช่ไหมครับ แมงสาบ
ไม่สาบก็ป่องแล้ววะ แรงมากแมงสาบค่ะพี่ยินกะฆ่าหนูให้คิดอีกนิดนึง
ไม่เชื่อ
ทำไมหนูถึงหันมาหาพี่ที่ทายหนูถูกทุกรอบด้วยเนี่ย
ไม่เชื่อเปิดมา
หนูพูดว่าแมงป่องหรือเปล่านะ
ไม่สาบ
โอ้ย
หันมาเอาใกล้แล้วก็
ป่อง
แล้วตรงเนี้ยที่วางอ่ะมาจากพี่โบเยอะมากนะ
แล้วถ้าในมือมีแมงสาบกับแมงป่องนี่เสียวแล้วนะ
เอาไปคนอื่นเลย
แมงสาบค่ะแชร์กันหน่อยค่ะเอาไปกับคนอื่นก็ได้ค่ะ
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
เชื่ออาจารย์แล้วนะเนี่ย
เอาไปเล่นกับคนอื่นเอาไปเล่นกับอาจารย์ไง
ไม่ใช่แมงสาบไม่ใช่แมงสาบ
เช็คดีกว่าค่ะ
พี่มด
อาจารย์ได้อะไรอ่ะ
มีหนูมีค้างคาว
อันนี้ข้อหาไม่เชื่อผมนะอันนี้โดนแน่นอนไป
สวัสดีค่ะ
อ้าวมาทำไมมาที่ผมอ่ะ
เห็นว่ามีเยอะไง
อันนี้คือกบจริงๆต้องเชื่อแล้ว
จริงเหรอ
มันคือกบกีตาร์ส่งกบมาไม่รู้อ่ะถ้าส่งให้ใคร
อ่ะผมเชื่อปึ๊บกบจริงด้วย ครับ
แมงเขียวค่ะ
ครับไม่มาที่ผมอีกแล้ว
ต้องระวังออกแมงป่องนะคะคุณมีแมงป่อง3นะพูดผิดไปทั้งข่าว
จบเลย
แมงป่อง
จริงๆอ่ะไม่เชื่อเป็นแมงป่องพี่ยินบังคับให้ตาต้องตอบว่าเชื่อเฉยๆ
ถ้าเป็นแมงป่องจริงคือแพ้เลยนะ
ถ้าเป็นแมงป่องจริงนี่คือแพ้เลยนะ
ไม่ใช่แมงป่องค่ะ เฮ้ยแมงเขียว
กะจะให้ชิ่งไปซะหน่อย
เดี๋ยวนะเปิดมาเป็นทั้งคาวแพ้เลยนะ
และใบนี้
เปิดใส่กล้องไป
ปุ๊บ อุ้ยรอดโอ้ย
เป็นแมงวันค่ะ
โอ้กูจะตาย
พี่ยินมีแคตตาล็อกเยอะมากเลยค่ะจริงๆพี่บัสสะสมแมงเขียวอยู่นะคะทุกคน
พี่โบครับแมงเขียวครับ
จะเอามานี่ให้ได้เลย
เชื่อครับ
แมงป่อง
เปิดซิงได้แล้วฮะ
เปิดสกอร์แรกของพี่โบ
นึกว่าจะไปชิ่งใส่ต้า
กะชิ่งคิวเลย
ไม่ใช่หรอกต้องให้พี่โบออกมาเพราะว่าการ์ดอยู่ในมือเขาทั้งนั้นเลยตอนนี้เดาไม่ออกเลยของใครถืออะไร
ครับ
อะไรจ๊ะ
แมงป่องครับ
ขอเช็คหน่อยไม่ใช่แมงป่องแมงเขียว
เช็คนะคะ
นี่
พี่บัสเถอะค่ะ
แมงเขียวค่ะ
แมงป่องแมงเขียวแมงเขียวเช็คดีกว่า แมงวัน
พี่จะให้ผมมีสามอีกวันเหรอ
ไม่เชื่อไปเลยเฮีย
ถ้าไม่เชื่อแล้วมันออกมาเป็นค้างคาวขึ้นมา
ก็ถูกแล้วไงเฮียก็จะไม่โดนไงคะพอเขาเล่นแมงวันเฮียตอนนี้เฮีย safe พอเป็นแมงวัน
ไม่ถึงแมงวันจริง
ไม่น่า
ลองเชื่อตาสักรอบไม่เชื่อ
แล้วจะเสียใจ
ปึ๊บ ไอ้ต้า
ตาพี่
ตาก็แค่แสดงความคิดเห็น
เอาแล้วมันต้องมีคนแพ้สักคนในสองคนเนี้ย
แป๊บนึงนะใครเริ่มคะเมื่อกี้ แมงป่อง
แมงเขียวแมงเขียว
ส่งไป แมงเขียวแมงเขียว
แมงเขียวพี่บอกแมงเขียวไง
ใช่นี่แมงวันพูดความจริง
แขกรับเชิญเรา
โกหกทุกคน
ต้องแย่งกันแพ้ละสองคนนี้
แย่งกันแพ้
แมงสาบครับ
ไม่เชื่อค่ะ
แต่โค้ชยินก็มีคำล่ำลืออยู่เนอะ
ล่ำลือว่าอะไรครับ เดี๋ยว
เห็นอาจารย์บอก
คุณใส่ร้ายเลยผมครับ
งั้นเราลองใช้ข้อมูลนั้นในการตอบได้เลยค่ะ
อย่าเพิ่งเชื่อคนอื่นครับลองเช็คดูก่อนก็ได้
เขาดู EP ก่อนมาซึ่ง EP นั้นน่ะโค้ชยินตอแหล
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อว่าเป็นแมงสาบ
แพ้เลยโอ้โห
มันทำอะไรไม่ได้สองใบก็เป็นค้างคาวทั้งคู่
เราไม่ส่งให้คนดีๆอย่างผม
สังเกตว่าไม่ว่าใครส่งให้พี่กวางพี่กวางเช็คหมดเลยแต่พอผมเป็นคนส่งให้บอกไม่เชื่อ
และตอนนี้เราได้ผู้แพ้เรียบร้อยแล้วนะคะก็คือพี่ยีนนั่นเองค่ะ
เย้
เป็นแข้งข่าว
ยังไงกันบ้างครับนะแขกรับเชิญสนุกกันไหมครับเกมนี้ครับ
สนุกดีค่ะคือปกติแบบไม่ค่อยแบบอยากโกหกใครไงมันจำเป็นต้องโกหกอ่ะ
โกหกทุกตาเลยนะคะ
โอ้โหตายเลยไงเนี่ย
อ๋อ
มาฝึกการโกหกที่นี่
จำเป็น
จำเป็น
ต้องทำ
ใช่ เป็นแค่ในเกม
โอเค
พี่กวางพี่โบล่ะคะ
สนุกดีค่ะพอมาเล่นจริงๆก็สนุกกว่าที่ดู
โอ้
ผม ใช้เซนส์เดาล้วนๆเลยครับ
แต่เราแม่นมากนะแม่นมาก
แต่พี่ก็เดาแม่นแม่นเกินนะฮะ
แค่หนึ่งตัวเท่านั้นแล้วพี่กวางรู้สึกยังไงบ้างคะที่พี่โบส่งตัวนู้นตัวนี้ไปแล้วมันไม่จริงอะค่ะ
ก็ปกติก็เป็นแบบนั้น
มาแบมาแล้วแบมาแล้ว
พามาออกรายการกลับไปตีกัน
ปกติคือโกหกบ่อยไหมคะ
ไม่เลยครับ
ก็คือไม่เคยขาด
ขาดประจำ
ก็ให้พี่ๆฝากช่องทางติดตามหน่อยดีกว่าค่ะ
ตามได้ที่ Gigi Trader BKK นะคะ
FB กวางสบายสบายค่ะ
โบโบสังขยาครับ
โอเคครับ
ได้ยินชื่อนี้ทีไรหิวทุกทีเลยค่ะ
ลองแล้ว
ใช่เพราะว่าขนมปังสังขยาของพี่โบพี่กวางอร่อยมากเลยถ้าใครที่ชื่นชอบ EP นี้นะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะคะและยังไงติดตามกันใหม่ใน EP หน้านะคะกับกีตาร์ High School ค่ะ
บัตร High School ครับ
ยินดี High School ครับ
และพวกเรา
High School วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย